อันนี้อาจจะเป็นพงอะไรนะครับ อาจจะเป็นพงกระรอกนะครับ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นพงกระรอกหรือว่า สัตว์อะไรสักอย่างนะครับ อุ้ย นี่จะเป็นเรือคุณลุงนะครับเรือคุณลุงที่มาขาย น้ำตรงนี้นะ นี่ครับบรรยากาศจะแตกต่างจากตอนช่วงที่มาหน้าฝนนะครับ เอาเล็กเท่าไหร่
อยู่ข้างล่างใหญ่
เล็กเท่าไหร่
25
25เอาเล็กก็ได้ครับ ขายดีไหมครับนี่
ครับ
ขายดีไหม จำผมได้ไหมเนี่ยผมมาช่วงหน้าฝนนะ
จำไม่ได้ผม
จำไม่ได้
คนเยอะผมก็ไม่ได้จำด้วย
ครับจะเป็นป่าชายเลนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับผม มาช่วงหน้าฝนมันจะทึบกว่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูที่ คุณลุงขาย ขนมไม่ใช่ขนมจากสิ ลูกจากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับขับเข้าไปตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ว้าว เห็นตัวอะไรนะครับ เห็นตัวอะไรไหม นี่ เขา หลบเราครับ ไม่ใช่เราหลบเขาครับนั่น ตัวตะกรวดครับ ไปดีกว่า ก็เข้ามา คือเฉยๆนะครับ เข้าใจนะครับว่าคือ เข้ามาพอได้เข้ามาครับ แต่เข้าไปลึกก็ไม่กล้าเข้าไปครับกลัวมัน มีงูเหลือมงูอะไรก็ ไม่รู้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปเส้นนี้ครับ นี่นะครับบรรยากาศที่ผมต้องการ นี่ครับมาคราวที่แล้วนี่ครับผมจะ เข้ามาอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ มาทางนี้นะครับผมจะเข้ามา ทางที่ผมเคยออกครับ บรรยากาศดีมากแล้วครับ เจอสาวๆกลางป่าครับ เยอะแยะเลย แต่ไม่ใช่ สาวผมนะครับ สาวคนอื่นครับ
ทิ้งไปสองหนึ่ง
ตรงนี้ก็จะเป็น สวนเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะแวะซื้อน้ำนะครับความยากของหน้าที่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับแต่มันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปหาหลบฝนที่ไหนนะครับ หน้าฝนมันจะ พื้นถนนมันแข็งไปหมดครับแล้วก็เป็นอะไรที่ผักแบบนี้ครับ เป็นบ้านคนครับ อย่างนี้นะครับ แสดงว่าคุณลุงต้องมาแน่นอนครับวันนี้ ผมเห็นอยู่ นี่ครับอยู่ไม่ไกลครับ คุณลุงขาย ลูกจากนะครับ เดี๋ยวไป กิน สักหน่อยนะครับ แล้วก็จะไป หาถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ ลองครับต้องลองเข้าไป ว้าว เข้าไปไม่ลึกนะครับเพราะว่ามาคนเดียว เข้ามา พอคือครับ เข้าใจนะครับคำว่าพอคือ โอเค เส้นทางนี้ก็อาจจะเป็นทางคนเดินนะครับเดี๋ยวผมลงไปอ่านไอ้นี่แป๊บนึง นะครับ กินน้ำก่อนถอดหมวกกันร้อน ครับ เดินกินน้ำผ่อนคลายกันครับ สาธุ ดีครับ ต้องมาหลายๆคนนะครับ นี่ครับ มาคนเดียวก็ กล้ากลัวครับไม่กล้าเข้าไป นี่ครับโอ้ พอมาก็ได้สูดอากาศแบบนี้มันก็ ชื่นใจครับมาแล้ว มันได้เจอบรรยากาศแบบนี้ ถึงเหนื่อยก็คุ้มครับ คุ้มค่าครับมา วันนี้เพราะว่าผมได้เข้ามา เดินมาตรงนี้นะครับ นะครับ ว้าว อันนี้อาจจะเป็นพงอะไรนะครับอาจจะเป็นพงกระรอกนะครับ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นพงกระรอกหรือว่า สัตว์อะไรสักอย่างนะครับ ที่เจาะเป็นโพรงขึ้นไปตามต้นมะพร้าวนี่ครับ เห็นไหมครับ โอเค นะครับ อุ้ย โอ้ ยอดครับ ชอบครับมาแบบนี้ มาแล้วเจอแบบ อะไรที่ เป็นแบบนี้นะครับ ว้าว มาแล้วเจออะไรที่เป็นแบบนี้มันก็โอเคนะครับชอบ นี่ ว้าว วุบวุบ นี่ครับ นี่นะครับ อากาศก็ร้อนหน่อยนะครับวันนี้ นะครับ ว่า ครับ เราก็ดูตรงนี้ครับ โอเค นี่นะครับ ผมก็ พาเพื่อนๆเข้ามาดูได้แค่นี้นะครับมันก็ ผมมาคนเดียวนะครับมันก็ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ขอ ออกไปก่อนดีกว่านะครับ ว้าว แวบ นะครับ จะเดินออกไปแล้วนะครับ ทำไมมันเป็นโหมดโฟกัส ของมันเองเลยไม่ได้ ทำอะไรเลย นี่ครับก็จะเป็นป่าชายเลนนะครับในนี้ บอกว่าจะถามว่าผมกลัวไหม ใช่ไหมครับ ผมเข้ามาผมก็กลัวครับสาธุ เข้ามาผมก็กลัวครับ ปีกนกอะไรไม่รู้นะครับ นี่ ปีกใหญ่เลย ครับ โอ้ยไม่อยากให้เหงื่อออกเลยครับ ถ้าเหงื่อออกแล้วมันจะขึ้นขี้เกลือครับตามตัวตามเสื้อผ้า นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดีกว่าครับ อ๋อเมื่อกี้นี้ผมไป กดโหมด โฟกัสไว้ครับ มันจะโฟกัสเองเลย นะครับ โอเค เข้าใจละเดี๋ยวไปดีกว่า จอดรถเหงื่อออกเลยครับ ว้าย จอดรถเหงื่อก็ออกนะครับ ไปต่อดีกว่า นะครับเดี๋ยวจูงออกไปครับเพราะว่ามันขี่ยากครับมันเป็นพื้น แบบขรุขระนะครับ โอ้ยอยากพานางเอกมาสักคนดิ <laughs> บรรยากาศเลยครับมาเดินคุยกันในป่าชายเลนนะครับ ก็จะได้คลิปที่สวยงามนะครับถ้ามีนางเอกมาด้วยสักคน นะครับเดี๋ยว นี่นะครับต้นปีนะครับ เดี๋ยว เจอกันแน่ครับ นางเอกคนแรกนะครับ นี่ครับ มีแน่ครับนางเอกคนแรก ต้นปีนี้ เพราะว่าตอนนี้กำลังตามหาอยู่ครับ กำลังตามหานางเอกอยู่ ตามหานางเอกประจำช่องนะครับ มาแล้วมาเจอร้านคุณลุงอีกแล้วครับนี่ เดี๋ยว เดินไป ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ จะเดินไปตรงนี้แป๊บอีกนิดนึง อ๋อนี่ก็จะมีทางไปอยู่ครับ มีทางไปอยู่แต่ผมไม่ไปครับ กลัว ครับ อุ้ย นี่จะเป็นเรือคุณลุงนะครับเรือคุณลุงที่มาขาย น้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศจะแตกต่างจากตอนช่วงที่มาหน้าฝนนะครับหน้าฝนก็จะ มาก็ไม่เห็นคนเยอะขนาดนี้ครับ ตอนนั้นผมเข้ามาก็เข้ามา ไม่กี่คนนะครับ เดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อจะได้ภาพ บรรยากาศ นักท่องเที่ยวนะครับหรือว่า คนมาปั่นจักรยานนะครับที่ สวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ โอเคเดี๋ยวจะกินมะพร้าวกัน นะครับ
ต้องดก ไปเลย เข้าป่า มองไม่เห็น ไอ้ลูกจริงๆอันนี้หวานก็ ตาบันแถว ช้อนโยนในถังนี่เปิดโยนเนี่ย
น้ำมะพร้าว เป็นแช่เย็นเหรอครับ
น่าจะเย็น ลูกใหญ่ลูกเล็ก ข้างบนนี่ลูกเล็ก25ลูกใหญ่อยู่ข้างล่าง
แม่ตามนายจักรยานนะอย่าเข้า แม่อย่าเข้าเนินอยู่ข้างทางนะ ยางแตกนะ
ทางเข้าป่าอยู่สำคัญ
ขวด
เก็บไว้ก่อนนะ กินน้ำมะพร้าวเย็นๆก่อนนะ
ไม่ ยา กระดาษใหญ่ยิ่ง
โอ้ก็ตาย
อ่ะเดี๋ยว หนึ่งสองสามเอาต้นน้ำหันหน้ามาเทียบ ไอ้ลูกทำหน้าดีๆชนชน ดูหน้าโอ้ ลองกินดูดิอร่อยหวาน
น้ำหวานครับ ตั้งข้าว
เอามะพร้าว ลูกหนึ่งครับ
เอาใหญ่เล็ก
เอา เท่าไหร่
ใหญ่30ใหญ่ก็รุ่นครึ่ง
เอาเล็กเท่าไหร่
อยู่ข้างล่างใหญ่
เล็กเท่าไหร่
25
25เอาเล็กก็ได้ครับ ขายดีไหมครับนี่
ครับ
ขายดีไหมวันนี้
เรื่อยๆอยากเรื่อย
จำผมได้ไหมเนี่ยผมมาช่วงหน้าฝนนะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
คนเยอะผมก็ไม่ได้จำด้วย
คนเยอะนะ อย่างว่านะคนมันเยอะ
แต่ก่อนไอ้หนุ่ม 3 คนแล้วก็
มากหน้าหลายตา ฮะ
จำได้มั้งจำไม่ได้ ไอ้กิ่งไม้มันหักมันขาดมันช่วยตัดช่วยอะไร
เหรอ
หักจำได้หมดจำไม่ได้หลาน เด็กหนุ่ม3
คนเยอะ
คน
ขนาดผมยัง ไม่แก่เท่าลุงยัง
ครับ
จำไม่ค่อยจะได้
แย่ ขึ้นบ้าน อยู่ข้างล่างอยู่ขึ้นไปบนบ้านเอาอะไรขึ้นบนบ้านเอาลืมเลย
เอา เพื่อนเก่ายืนอยู่ตรงหน้ายังจำไม่ได้
ลืมนะ แต่ไม่ลืมมันเริ่มลืมเลย
มัน
นึกได้ แต่ลืมเลยก็แย่ เนี่ยลูกใหญ่ไง
เห็นคุ้นหน้าแต่ไม่กล้าทัก
เนี่ยลูกใหญ่เนื้อก็น่ากินอ่อนกว่าเลย
ครับ
น้ำก็เยอะเนื้อก็เยอะหวานเหมือนกัน
สองลูก
เอาใหญ่เล็กแล้ว เหลือแค่
อืม ยังไงอะ
ลูกเท่าไหร่ ลูกเล็ก25ลูกใหญ่30อ่ะ
ลูกเล็ก
ใหญ่ใหญ่กันขึ้น
ไม่ชอบไม่ต้องกินเรื่องเยอะ เออไม่ต้องกิน
ใหญ่เนื้ออ่อนกว่า
มันมีนมขายดีเนี่ย มันมีนมขายดี อันนี้แข็งต้นน้ำอันนี้ให้ลุงสอนให้อันนี้แข็งใช่ไหม มันชอบกินนิ่มๆอันนี้แข็ง
มาเลยเจาะมา
ผ่า
ต้นน้ำ
ครับ
ครับ
แม่บอกว่าไม่ให้เล่นที่นี่ไง
เอาใหญ่เล็กใหญ่ดีกว่านะสำหรับ5 บาทลูกเลย อ่อนกว่าเลย
ลุงครับเฉาะมะพร้าวให้หน่อยครับ
ครับครับ
เรา
แก่นะครับ เอาใหญ่
ครับนั่งนี่ <laughs> นั่งประจำแต่ตำแหน่งลุงเลย
ต้นน้ำหลบหลบหลบ
ขอแป๊บนะ
โอ้
แต่เดี๋ยว
ครับผม
แมวลูกใหญ่ดีฝ่าลูกใหญ่ แมวอ่ะอีก5 บาทลูกใหญ่กันครึ่ง
เอาลูกเล็กดีกว่า
5 3 ใจ ได้ มานะ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับคุณครับ
มันส่วน แย่เลย
ร้อนมากเลย ร้อนมากๆเลย
ร้อนแล้วเนี่ย ลมไม่พัด ได้ครับ ไม่หวาน แข็งกันสายแข็งเชือก เนื้อมันคือ หอมดอกเดี๋ยวปลายช้อน ค่อยๆแป้ง กินเด้งหลบเลย
ไปแล้วครับคุณลุง
เนี่ยออกไปเดี๋ยวถึงเนี่ย
อ๋อตรงไปใช่ไหม
เรื่อย
เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปดู หอ ชมนกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ เอา หลักก็ตรงนี้นะครับ แต่ผมโชคดีคือว่า วันนี้นะครับผม แดดไม่ค่อยมีครับ มีแต่ช่วงแรกนะครับ นี่ครับช่วงหน้าฝนผม ก็จะมายืนเซลฟี่ตรงนี้แล้วครับ แล้ววันนี้นะครับว้าวต่อ นี่แหละครับผมเข้าป่าผมกลัวไอ้นี่เลยเนี่ยต่อ พวก เนี่ย พวกต่อเนี่ยอย่างเนี้ยนะเห็นไหมครับ ไปเจอรังมันแล้วตายเลยครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับเดินเข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ ข้อศอกเป็นอะไรไม่รู้ รู้สึกว่ามันปวดๆยังไงไม่รู้นะครับ สะพานก็ยังไม่มาซ่อมนะครับ สงสัยไม่มีงบครับ โอเคนกอะไรอ่ะ อุ้ย สวยงามมากครับเดี๋ยวแป๊บ ไปไหนแล้วอ่ะ ไหนอ่ะ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูที่ หอชมนกนะครับ นี่ต้นตีนเป็ดนะครับ ต้นตีนเป็ดนี่ครับผลมัน นี่นะครับผมงงทำไมเขาเรียกต้นตีนเป็ด ทั้งที่ว่ามันไม่เหมือนเป็ดเลย ไม่มีส่วนไหนเหมือนเป็ดเลยนะครับ ครับจะเป็นป่าชายเลนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับผม มาช่วงหน้าฝนมันจะทึบกว่านี้นะครับมันจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็ ไม่อยากรู้แล้วครับตอนนี้ มันก็เป็นหมู่บ้านธรรมดาธรรมดานี่นะครับ เป็นหมู่บ้านตรงนี้แต่อาจจะเป็นแบบ เป็นไร่สวนผสมหรือว่า อะไรสักอย่างไร่หรือว่าเป็นสวนตามโครงการ ของพระเจ้าอยู่หัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ นี่ โอเค ก็ เอาไปกันดีกว่าครับ เอาชิวๆครับวันนี้ไม่ รีบ เพราะว่าผมอยากจะไปเดินตลาดด้วยนะครับวันนี้ ถือว่าต้อง เอาให้หมดครับ นานๆมีโอกาสมาครั้งนะครับ นานๆจะมีโอกาสมาครั้งสาธุต้นตะเคียน มีต้นตะเคียนด้วยนะครับ ต้นตะเคียนทอง ไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ รู้สึกว่าผมจะเห็นอยู่ อ๋อตรงนี้ครับ สาธุ นี่ครับ มีต้น นะครับขอถ่ายหน่อยนะครับนี่ ต้นนี้แล้วก็ต้น โน้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับมีศาลพระภูมิด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยว เราไปกันดีกว่าครับ เสียงนกอยู่ตรงไหนผมอยากถ่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวหางบก่อนครับเดี๋ยวหางบซื้อกล้องที่ว่า ซูมได้ดีๆนะครับซูมภาพได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวหางบก่อนครับเก็บเงินก่อนครับ ไม่เห็นครับ เดี๋ยวไปดูที่หอชมนก กันดีกว่านะครับ กินน้ำก่อน ช่วงที่ผมมาช่วงหน้าฝนนะครับคนจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่า มันจะไม่ค่อยมีคนมานะครับหรือว่าผมมาช่วงที่ว่า คนไม่มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ